I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเพนพลังแฝง Secret Protection นะครับ หรือว่าพลังแฝงโล่นะครับ พลังแฝงโล่เนี่ยมันดีกับเพนยังไงนะครับ เมื่อเพนโดน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดนะครับ มันจะสร้างโล่ขึ้นมานะครับผม และก็จะได้เวทแวมไพร์มาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และเพนเนี่ยมันตีเป็นเวทนะครับผม คือมันจะดูดเลือดโคตรโหดนะครับ และพลังแฝงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราฆ่าได้นะครับผมมันก็จะต่อระยะเวลาเวทแวมไพร์เนี่ยไปเพิ่มอีก สาม วินะครับ ไม่ว่าจะฆ่าหรือ assist ได้นะครับผม มันก็จะเพิ่มเวทแวมไพร์ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเวลา สาม วินะครับผม แต่ถ้าเกิดเราฆ่าไม่ได้หรือ assist ไม่ได้เนี่ย มันก็จะอยู่แค่ หก วินะครับผม แล้วเพนเนี่ยมันก็จะผมเนี่ยก็ห้อยเป็น rune ดูดเลือดมาด้วยนะครับ ไม่ได้ดิ rune เวทแวมไพร์มาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเวทแวมไพร์เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือตีดูดเลือดโคตรโหดนะครับผม เดี๋ยวเราแท็กกลางแล้วเราก็ฟาร์มป่าต่อนะครับผม และในเกมนี้นะครับผมจะออกเป็นเรียเบสซิ่งมาด้วยนะ ก็จะก็เรียกว่าคาถาเวทแวมไพร์นั่นแหละนะครับผมจะดูดเลือดเวทนะครับ ก็จะให้มาอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าเกิดโล่เด้งด้วยเนี่ยก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมากนะครับ สมมติตีเป็นพันเนี่ย ก็ดูด ห้าร้อยห้าสิบ เลยนะครับผม ก็วิธีการฟาร์มของเพนนะครับ เราควรจะเลี้ยง stack เพนนะ เพนใน patch นี้นะครับผมเห็นไหมทุกคนเห็นป่ะพอเราใช้ skill เนี่ย เราจะได้ stack มาหนึ่ง stack นะครับผมพยายามเลี้ยง stack แล้วฟาร์มนะครับผม ถ้าไม่ทันเนี่ยลองย้อนกลับไปดูได้ผมจะเลี้ยง stack แล้วผมก็ฟาร์มนะครับ มันจะทำให้ผมในฟาร์มเร็วนะครับผม ตรงนี้ก็เล่นมังกรได้เลยนะครับผม เรามีมาลอดนะฮีโร่เราค่อนข้างเก่งในช่วงต้นเกมนะครับ ก็ยืนแคมป์พุ่มนี้ไว้นะครับผม เดินเช็คนิดนึงนะครับ แต่ไม่เปิดนะครับผมลากมังกรมาครับ แต่ผมโดน stun ช็อตนี้ เพื่อนเล่นได้ไหมครับ เราสวนเลยครับผมเปิดให้เพื่อนก่อนเลยนะครับ แล้วเพื่อนตามครับตรงนี้ อ่าเราปวดให้เพื่อนแล้วแล้วเราโยกมาตีมังกรต่อได้เลยนะครับ เราไม่ต้องเล่นสุดนะครับผมเพราะว่าเป้าหมายของเราคือเนี่ยคือมังกรนะครับ เราจะแค่ไล่เขาเฉยๆนะครับ ได้มังกรเสร็จก็เพื่อนจับได้ครับ ก็บวกต่อเลยครับผมจังหวะนี้รออะไรล่ะ แล้วเพื่อนดึงได้อีกครับผมก็เรียกว่าดึงชายเสื้อกลับมาครับ แล้วเพื่อนตามลิเลน่าน่าจะเอาได้แล้วนะครับ ตรงนี้ผมเอาแค่ assist พอนะครับผม ไม่ต้องเอาอะไรเยอะเนาะแล้วได้มังกรแล้วเราก็กลับไปฟาร์มต่อเลยนะครับ ulti เราก็ไม่มีนะครับผม อย่ามาเสียเวลาในการเล่นเยอะนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้แล้วก็ปล่อยเพื่อนฆ่าไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอา kill เสมอไปนะครับผม ป่าใน patch นี้คือมันก็จะไม่ค่อยแบกเหมือน patch ก่อนๆนะ มันก็จะมีแบกเป็นบางตัวนะครับ อย่างเช่น อ้อยนาคอสอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ มันจะแบกโหดนะครับไอ้สองตัวนี้นะครับ หรือว่าเอเลนดอร์ นะครับผมป่าในแผนนี้เราโฟกัสที่การช่วยทีมนะครับ ผมทำให้ทีมเล่นง่ายดีกว่านะครับ คอยเดิน gank เดินเติมเกมนะครับผม ตรงนี้เพื่อนโดน stun ยังไงเขาก็เข้านะครับผมผมใบ้ไปตรงนี้แล้วสับไปที่หยานครับ เพื่อนจับได้ผมก็ติหม่งไปสองครับผมช็อตนี้โคตรสวย double kill ว่ะ ก็ถือว่ารวยอยู่นะอย่างเงี้ย ก็ skill สองของเพนเนี่ยมันจะให้ stamina ขึ้นมาด้วยนะครับ เราต้องยืนรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเนี่ย เห็นไหมจะได้หลอด stamina มา stamina คือหลอดสีแดงนะครับผมเป็นพลังงานนะ ถ้าเกิด stamina หมดเพนจะใช้ skill อะไรไม่ได้เลยนะครับ โอเคไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับผมตรงนี้ แล้วก็การเคลียร์ creep ของเพนเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเพนเนี่ยเขาจะกระโดดสับไปหลัง creep นะ เขาเขายกไปแล้วนะครับผมก็เลยกล้าเล่นนะครับช็อตนี้เรียบร้อยครับผม คือคิกซี่ใช้ skill อันตรายไปแล้วนะ skill ซี ซีสำคัญไปแล้วนะครับในการยก creep เราก็เลยกล้าเล่นนะ มาหลอดเดินเปิดพุ่มขึ้นไปนะครับ เรารอครับผม ถ้าไม่มีอะไรเราก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับ เพราะว่าบูจะขึ้นเอาตรงนี้ได้เล่นดิได้เล่นดิมาหลอดอยู่พอดีครับเราถึงกล้าเล่นครับผมตรงนี้ก็โดดตามเลยครับมาหลอดโดดเช่นกันครับ combo โดดสองครับผมตรงนี้เรียกว่าสับขาป้อมกันไปเลยทีเดียวเชียว และถอยครับ เห็นไหมเลือดลดไม่เยอะนะ และ damage เนี่ยมันก็ยังพออยู่นะครับผม เพนมันเป็นตัวที่ damage แรงอยู่แล้วนะทุกคน ผมก็เลยคิดว่าอืมพลังแฝงเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ มันเอามาสู้กับตัวเก่งๆใน meta นี้ได้นะ ผมเล่นพลังแฝงเนี่ยผมสู้นาคอสได้นะครับ สู้อ้อยได้นะครับผม คือไม่ได้แพ้ป่าใน meta เลยนะครับ แต่เราอาจจะแพ้หยานนะในช่วง late game นะครับ หยานนี่โหดจัด late game นะ หยานก็เอาไว้คนหนึ่งนะ เอาเอาไว้ตัวหนึ่งที่เราจะสู้ยากนะครับผม ข้างล่างมีบวกแล้วครับ โอเค เหมือนว่าเขาจะเล่นนะครับ ผีกองกอยมาครับ แล้วติเข้าไปใส่คาป้อมเลยครับผมตรงนี้แล้วก็เดินออกมาแบบชิล เรียกว่าเดินออกมาแบบชิลจัด ดูดเลือดไปครับ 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 ดูดิ ฟันทีละสองร้อยนะครับผม ดูดเลือดโคตรโหดอ่ะ เอาไงเพื่อนได้ปะเพื่อนได้เราได้ ฟิกฟิกเกอร์นะ ฟิกเกอร์ก็ ulti ตาม โอเคเขาเสียแข็งครับผมถอยเลยฮะ ได้ป้อมกลาง เอ้ย ได้ป้อมล่างนะครับผม ก็วิธีเข้าเพนมันจะมีวิธีการเข้าสองแบบนะครับ อ่า แบบแรกนะครับ ใช้ skill หนึ่งเข้าไปนะครับผม ตามเพื่อนเข้าไปแล้วก็เข้าไปฟันฟันเนียนๆนะครับ แล้วก็เก็บ ulti ไว้ออก หรือว่าเก็บ ulti ไว้ตามต่อนะครับ และแบบที่สองเนี่ยก็คือใช้ ulti เข้าไปนะครับ อันนี้จะเข้าจากระยะไกลนะครับผม ใช้ ulti เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดรู้ว่ามันเสี่ยงนะครับ เราก็ใช้ skill หนึ่งออกนะครับผม แต่ ulti เข้าไปเนี่ยก็จำเป็นต้องกด skill สอง skill สองจำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็น skill ซี ซี มันทำให้ฝั่งตรงข้ามติดใบนะครับผม ติดใบก็คือใช้ skill ไม่ได้นะครับ เป็นการเติม ซี ซี ให้ทีมเนาะ ตรงนี้เราติดเลงครับ อ่ะแล้วเพื่อน stun โดนอย่างนี้ก็ใส่เลยดีครับผมรออะไรครับ คาป้อมไปเลยครับผม แล้วกดแข็งหลบครับ กด skill หนึ่งออกมานะครับผมแบบนี้นะ ถ้าดวงตามก็สวนไปดิครับผม รออะไรล่ะครับ สวนเข้าไปหน้าแตกครับผมช็อตนี้ โอเค ถอยก่อนก็ได้นะครับผม ไปฟาร์มก่อนนะ เลือดไม่ค่อยจะมีนะครับ skill หนึ่งของเพนเนี่ย มันจะทำให้เพนเนี่ยถึกขึ้นด้วยนะครับ ไอ้ร่างต้นนะครับ ร่างที่เรายืนอยู่เนี่ย มันจะอึดขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็แล้วก็จะกัน ซี ซี ด้วยนะ อันนี้ก็สมมติว่าเราเจอโอเมนอย่างเงี้ย โอเมนแบบเขาจะจับเราเนี่ย เรากด skill หนึ่งนะครับ ถ้าโอเมนจับเราตอนที่เรากด skill หนึ่งเนี่ย เขาก็จะจับเราไม่ติดนะครับผม มันกัน ซี ซี ได้หมดเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าการจับได้ไหมนะครับ จับของอารามเลเตอร์เงี้ย ไม่น่าจะกันได้เนาะ เออ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะกันได้นะครับ เอาไงหยาน เรายังสู้หยานได้อยู่นะตอนเนี้ยต้นเกมเราอย่าไปกลัวหยานนะครับ เล่นเพนมันก็อุ้ย ถอยครับเข้าอย่างเงี้ยคือมีเพื่อนแน่นอน หนียาวครับผมได้ไงมาจริง ถ้าเกิดหยานอันตีมาแบบนี้เราก็ถอยก่อนนะครับถ้าถ้าเราไม่ได้เปิดก่อนเนี่ยเราจะเสียเปรียบนะครับ เล่นเพนอ่ะมันต้องแบบตัดสินใจเฉียบๆนะ เวลาเข้าเวลาออกอะไรเงี้ยคือ มันเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างเสี่ยงนะครับตัวมันเนี่ยกระโดดเข้าไปทีมันจะอยู่ในกลางวงไฟเลยนะเป็นตัวที่ตายง่ายนะครับผม ถ้าเกิดแบบใครกำลังหัดเล่นเนี่ยผมว่าพลังแฝงโล่เนี่ยจะช่วยคุณได้นะ มันจะทำให้คุณเนี่ยตายยากมากขึ้นนะครับผม แล้วก็กล้าเข้ากล้าเข้าไปล้วงมากขึ้นนะครับ ด้วงมานะเราไหวกับด้วงนะครับแบบชิลเลย ชิลเลยชิลเลยเนี่ยดูดิ ตามครับตามงานครับตามงานครับผมคาป้อมไป อ้าว แล้วตายด้วยหรือ ผมนึกว่าไม่ตายนะเนี่ย <laughs> คำนวณ damage ผิดว่ะทุกคน ตอนนี้การเงินเราค่อนข้างนำนะครับผม ก็เลยค่อนข้างกล้าเล่นนิดนึงนะครับ โอ้โหเป็นตัวที่ฟันธรรมดาแรงมากเลยเพนอะ ดูดิ ตีธรรมดาทีทีละเก้าร้อยอะทุกคน อย่างแรง นี่ขนาดผมแบบไม่ได้เล่นสายแบบ damage ด้วยนะแบบ ผมเล่นเป็น Frost Guard ด้วยนะ สายนี้คือเล่นกับ Frost Guard โคตรดีอะพลังแฝงโล่อะ โคตรถึกนะครับ ถึกมากโอกาสรอดโคตรเยอะ เข้าไปนี่ยืนตีสู้ได้เลยนะครับ แล้วเพนอะคือ ดี พี เอส มันค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามันมี passive อะไอที่ใช้ skill อะเราได้ความเร็วโจมตีอะ stack ได้ถึง สาม stack เลยนะครับผมตีโคตรเร็วนะ ไม่มีอะไรก็ฟาร์มไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเรารอเล่นข้างล่างเลยครับผม ได้ buff มังกรมานี่คือตีทีละพันสี่ อย่างนี้ก็โดดดิเพื่อนโดดเราโดด อุ้ยแต่เหมือนว่าเขาจะสวนกลับไปว่ะทุกคนเพื่อนเราได้อยู่ดีนะ โอเคถอยก่อน ไม่ค่อยชอบอลิสเท่าไหร่ ซีซีมันปวดนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเอาป้อมล่างไม่ได้เนี่ยก็ค่อยมามังกรนะเอ้ยค่อยมา dark นะ เปิดเลยละกันนะครับเพราะว่ามีสลิมอยู่นะครับสลิมนี่ ช่วยผมได้เยอะนะในการตีแต่เขาจะช่วยหรือเปล่าแค่นั้นแหละโอเคเขาช่วย ฟันยาวๆครับ ตี object อย่างชิล ดูดเลือดเพลินๆครับผม ก้องแก๊งก้องแก๊งไปครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราปล่อยล่างเลยนะครับผมแล้วเราก็ไปเล่นบนนะ ตัวเพนค่อนข้างแยกดันได้เก่งนะครับ อารมณ์เหมือนนาคอสนะเพนอะ เออเพนมันก็เหมือนแบบ เป็นนาคอสสายเวทนะ <laughs> แบบมีตีดูดเลือดเหมือนกันนะครับ ตีแรงๆเงี้ยนะครับ เอออารมณ์เหมือนนาคอสสายเวทนะ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ต้องใช้รองเท้าก็ได้เหมือนนาคอสเลยนะ แต่ว่าขอแค่มี buff blue อะให้ skill cooldown ไวๆนะครับ ในช่วง late game หน่อยนะผมก็จะขายบูททิ้งนะครับผมไปซื้อเป็นตัวแข็งแทนนะครับ เนี่ยเราวิ่งไปเติมได้ไวมาก เอาเข้ามาอย่างนี้ก็สวนดิสวนดิเพื่อนสวนดิเพื่อน แล้วผมเป็นเด็กสวนไง เชิงได้เชิงได้ ไอการใช้ skill หนึ่งเนี่ยมันทำให้ฝั่งตรงข้ามโลกได้ด้วยนะแบบ เราใช้ไปเงี้ย <laughs> เขาอาจจะ skill ใส่ตัวปลอมเราก็มีนะแบบคนโลกๆอ่ะ เอาจะโดดซะหน่อยติดใบ โอ้โหเสียจังหวะเลยอลิส เอ็งนี่มันหัวหมอแล้วนะ น่าจะจบยังไม่ได้นะผมคิดว่า ตียากกว่าทุกคน แวนการ์ดก็จะตุยแล้วเรียบร้อย ไอ้ไหนเอามันสักทีนึงไม่ได้ไม่เป็นไรถอย ไม่ได้ก็ถอยครับ ป้อมกลางได้อยู่นะใช่ไหม โอ้แต่ยากว่ะพี่หยามันข้างแล้วดิ พี่หยาเขาเปิดติข้างมาเลยโอเมนได้ป้อมบนไปด้วยนะครับ เรียกว่าสวย ไม่มีคีย์ให้ผมดูดเลือดเลยดิ นี่ บูขึ้น ขอนายขอนายเราให้นายไม่ได้จริงๆเพื่อน ดูดเลือดจากคีย์ตรงกลางก็ได้นะครับฟึบ ตีไปฟึบฟับนี่ฟันฟันดูดเลือดเข้ามา อะไรอย่างงี้มั่วทรงละอย่างงี้มั่วละอย่างเงี้ยอยู่ๆก็โดดเข้ามาเนี่ย ทำ <laughs> กระโดดเข้ามาทำอะไรวะ ยังไม่รู้เลยว่าเขามีกี่คน พามาหลอดตายไปด้วยเลยโอเคสลิมนี่เกือบได้ป้อมกลางมาอยู่นะ เมื่อกี้นี้ลิเลียไปทำภารกิจนะครับผมเอาป้อมกลางมาให้เพื่อนได้นะครับ เราได้ mega creep มาแล้วนะครับแต่อย่าเพิ่งอุ่นใจนะครับผม mega creep มาก็ไม่ได้แปลว่าเราจะชนะเสมอ นะครับ ผมเคยได้ mega creep ยังแพ้ก็มีนะครับผมแต่โอกาสน้อยนะครับได้ mega creep แล้วแพ้แต่มันมีนะครับ แต่ว่าเรามีตัว late นะ เรามีตัวอย่างโอเมนลิเลียนาสลิมนะครับก็ น่าจะแพ้ยากอยู่นะเกมนี้มา คาถาดูดเลือดมาแล้วครับผมตรงนี้ ถือว่าตีทีเป็นพันพันสองนี้ก็แรงแล้วนะ ว่าไงพี่ด้วง อยากใส่เดี่ยวกับพี่ด้วงว่ะ จริงๆผมอยากลองกับหยานอยู่นะอย่าไปดิอุ้ยทำไมกระโดดไม่ไปอะ โอ้โหจาน ไป ใส่ ใส่สุด ไปดิเพื่อนฟาด ไปไหนแล้วนาย นายก็ได้มาด้วงมา มาพี่หยานด้วยมา มาไปหมดเลยฟาดฟาดโอ้โหตีโคตรแรง และจบเกมเลยครับไฟเดียว จี จี ครับผมคือคีแผลเข้าบ้านพอดีนะครับผม ก็อยากจะให้ลองเล่นดูนะสำหรับเพนสายนี้นะ มัน ผมค่อนข้างชอบกว่าสาย Curse of Death นะสาย damage อะ สายเนี้ย มันก็แรงทุกคนเห็นไหมเออแล้วแบบมันตายยากด้วย นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับแนวทางการเล่นเพนสายพลังแฝงโล่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับในเกมนี้ ก็ทำ damage ไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอ๊ะ แต่ทำไมผมไม่ได้ เอ็ม วี พี วะเนี่ย ผมเข้าร่วม fight สิบเจ็ด ครั้งโคตรงง โอเมนได้เฉยเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เกม bug เหรอวะแต่ว่าแต่ว่าแต่แต่ว่าแต้มผมนี่คือเท่าโอเมนเลยนะ ก็ประมาณนี้ <laughs> ละกันครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่ต้องการ support ผมเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะครับเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับผมก็จะมีอีโมจิน่ารักๆใช้ด้วยนะครับผมแล้วก็รบกวนทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ